ดูถังถัง
ดีไซน์ถังว่า
ถังมันหนาใช่ไหมเขาบอก
ใช่ถังดีมากพี่
ว่าเป็นยังไง
ทำไมทำกันอย่างนี้วะ
กูว่าแล้วไม่หวานจัง
จริงๆวะเนี่ยจริงเอาดีๆเอาเรากินไปได้ไงอะ
ผมกินไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับบีนะคะ
สวัสดีครับ กับโน้ตนะครับ
จากช่อง แอ๊คสะเด็ด Channel นะคะทุกคนก็คือวันนี้เพื่อนๆจะมาบ้านนะคะมีช่องอะไรบ้างคะ
Channel Rakhang
แล้วก็เดอะเบสนะคะที่จะมาหาเราในวันนี้แต่วันนี้ตู้เย็นเราเสีย
ครับ เสียจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงในเมื่อตู้เย็นเสีย
คือทุกคนมันจะต้องกินน้ำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องอะไรนะพี่โน้ต
เออ เครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็น
เห็นไหมแล้วเขาก็เป็นถังทิปด้วย
อ่า
บอกไว้ก่อนได้ไหมว่าเจ้าเครื่องนี้มันไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเขามีคุณสมบัติพิเศษแต่เราจะไม่บอกตอนนี้นะคะ
คนอื่น
มาบ้านแอ็คสเด็จทั้งทีต้องโดน หรือว่าจะไป
รายการ
กำลังคิดอยู่ว่าอยากออกไปถ่ายรูปจ้ะ
รูปไหนกันน่ะ
ที่ไหนก็ได้คาเฟ่
อ่ะ ตู้เย็นพังเหรอ
มันไม่เย็นถอดปลั๊กออกมันเป็นอะไรไม่รู้ว่าน้ำมันไหล
ทำไมอ่ะ
ไม่ตู้เย็นมันไม่มีไฟตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อ่ะเราจะกินน้ำยังไงก่อน
นี่ไงเครื่องเนี้ยก็กินได้เพราะ
โอ้ยหิวน้ำ
ใช่
แล้วน้ำเขาเป็นไงบ้างพี่
อืม
ดีป่ะ
ดีก็ปกติเลยเย็นด้วย
เขาบอกว่าน้ำนี่จะหวานหวานเหมือนน้ำแร่เลยนะ
มันไม่รู้มันมีตัวกรองอะไร
เออ
ก็ดีดิ
ดีอ่ะ
ง่ายด้วย
ข้องใจว่ะ
เออขอดูหน่อยดิ
เฮ้ย
กินได้อีกเลยมันเย็นอ่ะแล้วรสชาติน้ำมันโอเคอ่ะ
เหรอ
เออ
เออเอาจริงๆ
แต่อยากรู้อ่ะ
ว่าข้างในเขากรองอะไร
เออ น้ำที่มันหวานหวานเนี่ยเขากรองอะไร
อยากรู้เหมือนกัน
กูว่าแล้วไม่หวานจัง ยา ไอ้พวกนี้มาทำอะไรกับน้ำ โอ้ยเยอะแยะกูจะบ้าตายโอ้ยว่าแล้ว เยอะทำไมมันไม่กินกันเลยอะ
สองแก้วอุ้ยหวานรสชาติดี
หวานรสชาติดีเครื่องเขาอะดีแต่มันสองคนอะไม่ดี ลูกขี้เยี่ยวอะไรกันบ้างนะกบตัวเป้ๆกัน ถุยแล้วตู้เย็นก็พังอีกอ้าวจบ
เดี๋ยวรอเหยื่อรายต่อไปของเราก็คือ
ใช่ แผนเดิม
ช่องระฆังกับเดอะเบส
แผนเดิม
แผนเดิมนะคะเราจะบอกเพื่อนว่าได้รีวิวมาได้สปอนเซอร์มาอะไรอย่างนี้ตู้เย็นพัง
เหมือนเดิมแหละ อ่ะเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวรอดู react
จิกริว
วิว
สวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ซื้อแล้วจ้า
เฟี้ยวเฟี้ยว
นี่กำลังหิวข้าวเนี่ย
โอ้ยน่ากินมาก
มากินข้าวกันกินข้าวกันพี่
ตักข้าวต้มให้ไหม
ร้อนมาก
เอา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 
ข้าวต้มมื้อเช้า
เอาเอาจานจานเนาะใส่เขาจะเอา
ไปดูน้ำ
ไม่เป็นไรพี่กินแล้ว
น้ำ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 มาแล้วแต่ก็อยากกินไหม
อยากกิน
อ่ะเดี๋ยวพี่จัดให้น้องสักขี้
สักครู่
อ๋อ
ขอเย็นๆนะ
จ้า
อันนี้คืออะไรพี่เก่งเอาไว้อยู่เหรอ
อืม
อืมที่ตาตุ่ๆนี่คือไม่ได้แบบนอนดึกแบบเพราะทำงาน
เฮ้ยพี่โน้ตตู้เย็นเรามัน
ฮะ
ตู้เย็นเรามันไม่เย็นมันพังอะน้ำอะ
ไม่ได้พังแต่ว่าน้ำมันไหลก็เลยเอาปลั๊กออก
เออเนี่ยแล้วมันน้ำไม่เย็น
ย่าอาเขาก็เลยเอานี้มาให้แทนเนี่ย
เออถ้างั้นเอานี้ให้ให้เบลกับแพรก่อนก็ได้
เหรอ
น้ำมันไม่เย็น
แก้วนี้แก้วนี้แก้วนี้
กินได้ใช่ปะ
เธอกดให้พี่เบล
ได้ได้
มัน
ไม่ได้จะเอาให้
กดกดเอาเลยกดเอาเลย
พี่นาเมื่อเช้าพี่นาลองกินแล้วใช่ไหม
ใช่
เป็นไงพี่
ก็มันเหมือนน้ำแร่ไม่ใช่หรอ
อุ้ยน้ำแร่เลยเหรอ
ไม่ใช่มันเย็นไหม
เย็น
เอ๊ะเขามีสองก๊อกนั่นคือ
น้ำแร่เลยเหรอ
เออ
ใช่รสชาติมันรสชาติดี
เออไม่เย็นนะ
แต่งตัวยังไม่เสร็จเลยเอาคุณแพรเชิญค่ะน้ำเป็นไง
เลิศ
ยังไม่ได้กินพี่
มา น้ำเย็นนี่แต่เขามันเป็นเครื่องดีโคตรเร็วเลย
เนี่ย
เออ
ไม่ก็คือเครื่องเนี้ยอาเขาเอามาให้เพราะว่าเพื่อนอาเขาเขาขายเขามาให้เป็นของนั้น
อืม
อ๋อเครื่องเนี้ยเหรอ
ใหม่
อืม
เออ
เท่าไหร่ราคาจริงพัน
อันนี้พันร้อย
หลักพัน
นี่ต้องถาม
หลักพัน
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ก่อน
ฮะ ราคาเท่าไหร่
พันพันร้อย
พันร้อย
บ้า
คุณพระไหมว้าวไหมคุณพระไหม
มี มีระบบน้ำเย็นน้ำอุ่น
ไม่น้ำเย็นน้ำอุ่นเออ
มีน้ำร้อนด้วยนะ
น้ำเย็นน้ำ
น้ำเย็นน้ำร้อน
อ๋อที่
ร้อน
เออ
เขามีสองก๊อกให้น่ะนะ
บ้าถามจริงพันร้อย
เออ มีน้ำ
เออ
แต่แล้วเป็นน้ำร้อน
ร้อนด้วย
บ้าเครื่อง
ถ้าตู้ขนาดนี้มันไม่ใช่แค่พันร้อย
เออ
ที่เจอ
พันร้อยจริงเพราะว่าสั่งพี่นาก็สั่งสั่งเลย
แต่พอร้อยจริง ปรากฏให้พี่เบลสิคะนั่งรอเป็นโอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกด
จะให้อบังลุกไปได้ไง
เอาวะ
แหกสิแหกสิโอ้โห
ใครล่ะ ไปเรื่อย
ไม่เล่นด้วยเลยอ่ะ
มุกมุกเขาเรียกมุกไม่นัด
ไปเรื่อยเออ
โอ้โหเราก็สะกิดใหญ่เลยอบัง
แซวแซว
มุกมุกไม่นัด
แขกปะโต
มุกอะไรครับเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเบสไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเวทยังไม่มา
อ้าวเหรอ
พี่โน้ต present ตู้เผื่อพี่เบลสนใจเพราะว่าพี่แพรจะซื้อไปให้
ขอ present หน่อย
นี่ดู
แม่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เออใช่ใช่
นี่ดูตู้จริงๆแล้วอ่ะคือแบบพันร้อยอ่ะแค่ถังก็หลายร้อยนะเพราะมันหนานะถังเนี้ยเดี๋ยว
ใช่ ถังมันหนา
เนี่ยผม
เดี๋ยวให้ดูถังนะถังมันแบบเป็นถังหนา
เออ
เออแต่ต้องถามพี่เบลก่อนรสชาติน้ำก็ไม่ได้เฝื่อนนะบางที่บางทีมันก็
ไม่บาง ถัง เป็นไงเปิดไหม ไม่หนูไม่รู้ว่าตัวกรองมันอ่ะ
เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ถัง
เออดูถังให้ดูถังถังดีมาก
ดีไซน์ถังว่า
ถังมันหนาใช่ไหมเขาบอกว่า
ใช่ถังดีมากพี่
ว่าเป็นยังไง
มาก
ว่าเป็นยังไง
ว้ายว้าย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
แล้วเบลกินหมดเลยอ่ะเบลขนลุกเลย
อุ้ย พี่เบลกินสองแก้วเลยอ่ะ
แพรกินยัง แพรกินยัง
ครึ่งหนึ่ง
ขนลุก
ทำไมทำกันอย่างนี้วะ พี่น้ำอร่อยดีเนาะ
ถามจริง
พี่จริงๆเหรอ จริงวะ
ร้องดังมาก
จริง
ระฆังร้องดังมาก
อร่อยไหมเย็นเนาะ
ของจริงเหรอวะ
อุ้ยกินจริงๆเหรอถามก่อน
เฮ้ยกินสองแก้วเลยผมอะ
อุ้ย ปลอมดูดิ
รู้สึกไง
ลองบ้าอะไรอะ
กบปลอมกบใส่
ปลอม
แม่งมีเมือกเยี่ยวด้วย
ถ่าน แล้วไม่คาวไม่อะไรเหรอกินไปอ่ะ
เฮ้ยเรื่องเนี้ย
ผมไม่รู้เรื่องเลย
เอางี้เรื่องเนี้ยเราจะไม่เล่าให้ใครฟัง
ใช่เราจะเก็บความลับ
ไม่มีใครรู้ว่าเราเคยกินน้ำกบแช่ โอเคไหมเรารู้กันแค่ห้าคนจบจริงๆมันควรเล่าอ่ะ
อุ้ยสงสารพี่
เดี๋ยว
เออ
ที่จริงแล้วมัน
จริง
เรื่องนั้น
ก็คือ
แล้ว
เล่าแค่นี้
ก็คือน้ำ
ปิดไว้
มันไหลลงไปนะ
ปิดอะไรอะมันไหลเนี่ย มันน้ำจากในนี้
ไม่ใช่น้ำจากในนี
เพราะว่าขันแน่นแล้ว
้
เออ
มันแต่เมื่อกี้ที่ยกมันไหลไม่ทันนั่นคือน้ำจากในนี้จริงๆไม่มันมันคือน้ำจากในนี้จริงๆ
อ่ะไม่ใช่อ่ะลอง อ่ะลองเช็ดฝาลองเช็ดฝาพี่บีว้าย
เพราะว่า
ไม่พี่บีลองเช็ดฝา
พี่นาก็กิน
เพราะว่าเช็คแล้ว
พอเราใส่น้ำไปในนี้ใช่ไหม
มันจะมีน้ำอยู่ในนี้
แล้วก็จะมีน้ำลงไปอย่างนี้
อ่ะพี่โน้ตลองเช็ดฝาแล้วคว่ำให้พี่เบลดูเพื่อความมั่นใจ
แต่ว่าอันเนี้ย
ใครจะบ้าให้กินน้ำกบพูดไปเรื่อย
เออ
ไม่ใช่ต้มโค้ง
เออ
พังเครื่องนี่แมงสาบใส่เลย
ระวังนะถ้าไปบ้านหนูอะ
ไอเบลร้องดังมากอ่ะ
ของจริง
เฮ้ย
เนี่ยเบลว่าแพ้พี่สองแก้ว
พี่โดนแล้วเหรอ
อ่าคนแรกเลยค่ะรออะไรล่ะจ๊ะ
กินน้ำเยี่ย
สองแก้วเลย
เยี่ยชิบหาย
ถึงว่าแหมเป็นตุเป็นตะเลยนะเราอะ ว่าแล้วต้องโดนก่อนแหละ
เจนกินข้าว
พี่เบลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจสวัสดีค่ะ ค่ะ
ข้าวค่ะ
กินข้าวข้าวต้วมค่ะ
ที่เสียสองหมื่น
นั่นนะ
ที่เสียสองหมื่นยังขำอะไร
มาไปเอาน้ำก่อน
ตู้เย็นเสียจ้ะเธอ
จริงวะเอาน้ำไหนอะ
อาบอกว่าเสียเมื่อเช้าแล้ว
เออ ไอ้ฝั่งนั้นน้ำร้อนเด้อลวก
เออสีชมพูน้ำร้อนนะ
<laughs> ลวกปากนะ
แต่ก็ลวกปาก
เราเพิ่งเอามาตั้งเหรอ
อืมเพิ่งเสียบเย็นไหมเย็นเร็วนะตู้เนี้ย
ล่าสุดพี่นาสั่งกลับบ้านแล้ว
อืม
พี่นาจะเอาไปไว้ที่เพชรบูรณ์
ดีอ่ะ
เย็นไหมเย็นเร็วเย็น
เย็นเย็นเย็น
ดี
พอๆกันในตู้เย็นเลยน่ะ
ใช่ไหมคิดเหมือนกันเลย
อืม
แล้วน้ำรสชาติไม่เฟื่อนด้วยนะ
ใช่หวานเป็นน้ำแร่อีกอะ
อืม ดีดีดีเอาไหม
เอาไม่เอาจ้ะหนูกินเลยพี่บอกว่าอะไรนะไอตัวถังอะมันหนาพิเศษใช่ไหม
เอ๊ะถังเลยยังไปดูถังก่อน
เจลองไปเปิดดูถังสิเปิดมันหนานะ
เดี๋ยวให้โน้ตดูให้โน้ตดูถัง
ดีอ่ะ
ดีไซน์ถังนึกได้เปล่า
ไม่พี่ ไม่พี่มันมันจะปีใหม่แล้ว ซื้อซื้อพี่ซื้อไปให้แม่ดีเพราะ
ทำไหม
เนี่ย
ว่าหาหาของขวัญให้แม่อยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่
พี่สั่งแล้วเขาก็ดี
สวยนะ
หนา
แล้วเจนดูในถังอะ
โอ๊ยพี่โน้ตพี่โน้ตทำไมมันเยอะอย่างนี้อ่ะ
เยอะคืออะไรน่ากลัวหรือว่าจะเอาไปผัดเผ็ด
น้ำมันเยอะ หรือว่าอะไรเยอะ
เยอะน้ำไม่เยอะเหมือนกัน
ไอ้ทำไมกบมันเยอะอะว่าหาหาของขวัญให้แม่อยู่ไม่ใช่หรอ
อร่อย
เฮ้ยมันกบที่ไหนพี่มันไม่มีกบนะ
โอ้โหแล้วยังไม่ตายด้วยอะ
เจนของปลอมดูก็รู้ไอ้บีนั่งบังคับอยู่เนี่ยกบอ่ะเห็นไหมเนี่ยเออ
ใช่ เออกดจอยอยู่เนี่ย
กดจอยอยู่นะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันเนี้ยไม่ใช่แล้วพอเลย
ดูดิ
เลิกกินไว้ใจไม่ได้ทั้งบ้านเลยแล้วพี่ไม่บอกหนูสักคำ
ที่ละ พี่เจนไม่ควรใช้คำว่าเลิกกินควรใช้คำว่าเลิกคบพวกมันค่ะพี่โดนมาก่อนแล้วค่ะเราจะโดนคนเดียวได้อย่างไร
อร่อยปะ อร่อยไหม
เฮ้ย
มีเมือกด้วย
เมื่อเมื่อกบติดติดแก้ว
เออ
ไว้
จริงวะจริงวะเนี่ยพี่เบลพี่เช็ดให้หนูก่อน
เนี่ยตรงขอบแก้วเนี่ย
ไม่มีไม่มี
เออเออ
กินกันแล้วเหรอ
เอากินกันแล้วเหรอไม่
กินกันแล้วเหรอ ใช้คำว่ากินกันแล้วเหรอ
เออชวนเหมือนกินข้าวเลยกินกันแล้วเหรอ
แม่งเอ้ย
ว่ากันไหม
แปไม่ไม่ควรอ้วกค่ะแปรงฟันเถอะ
ลงเมือกเหล็กๆนะ จะเหลือมาไม่ไป
พี่โน้ตสวัสดีครับพี่
จะเหลือ
เฮ้ย
คร
นาสวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
เฮ้ยเดอะเบสมา
ครับสวัสดีครับ
มาแล้วเดอะเบสมาแล้วนี่มาจากบ้านกันเลยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย กินอะไรกันยัง
ใช่พี่
เพิ่งมาพี่
กินข้าวไหม
โห
เอาต้ม
ข้าวต้ม
กำลังหิวเลยพี่คอแห้งอะดิคอแห้งอะดิ
อันนั้นไง
โอ้โห ก็บอกว่าอย่าเล่นเยอะ
ขอขอ ไป
ไม่ต้องพูด
ไปดูพี่โน้ตไปเอาน้ำดิ
ฮะ
เอาน้ำให้แขก
ก็พี่เป็นเจ้าบ้านน่ะ
น้ำพี่อะเอ้ยพี่
พี่เป็นเจ้าบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรให้เด็กรับใช้ที่บ้านพี่ดีเลย
พี่เกรงใจจังเลย
นี่บ้านพี่บ้านตากอากาศพี่สบายสบาย
โอเคพี่ก็ได้
เฮ้ยพี่นา
ใช่
แว่
ตู้เย็นมันเสียนี่หว่า
เออว่ะ ลืม
ก็ลืมเลย
เอาตู้นี้นะตู้นี้ก็ได้เราเพิ่งเสียบเราก็มันก็เย็นเร็วนะตู้ใหม่พี่
แก้ว
เออ
บีซื้อมาใหม่น่ะ
อ๋อเหรอซื้อ
เฮ้ย
เออ
มานะ
ได้มาจากนา
ไม่อยากจะบอกราคา
เฮ้ยทำไมล่ะพี่
อ่ะอ่ะให้หนูทายสนุกสนุกขำๆลูกสองนะมีน้ำเย็นน้ำอุ่นไอ้น้ำร้อนนะ
อ่ะ
อ่ะสองสองระดับให้ทายเท่าไหร่
อ่ะ อ่ะหนูว่าถังนี้เท่าไหร่
ถังเนี้ยเหรอ
หกพัน
โอ้ย
เฉย
พันร้อยจริงเหรอ
หกพันได้หกเครื่องเลยนะ
เฮ้ย
เอาดี
จริงไหมเนี่ยพี่
พันร้อยพี่ก็ตกใจ
พันร้อยพันร้อย
พี่นาแก้ว
ไม่ต้องแล้วขอ
เออนี่นี่นี่ เอาน้ำให้น้อง
จดนะพี่เบสโน้ตพี่ฟ้า
เพราะมันเย็นมันเย็นเร็วนะเพิ่งเสียบได้สักไม่เท่าไหร่เองนะเย็นเร็วอยู่
กดสีชมพูด้วยนะสีชมพู
อืมร้อนลวกปากน้องสิแล้วแทนที่จะเทให้น้องเต็มแก้ว
โอ้พี่ ขอบคุณครับพี่
ก็เดี๋ยว
แล้วไม่กดให้น้องเต็มแก้วล่ะ
ดี
ก็เดี๋ยวซื้อใหม่ได
แค่จิบๆอย่างนั้นนะพี่
้
เขาแค่คอแห้งไม่หิวเลยเปิดน้ำเย็นออกมาตู้เลย
อืม
อืมแล้วน้ำน้ำมันแล้วน้ำมันไม่เฝื่อนๆนะพี่ว่าน้ำบางเออเหมือน
ใช่น้ำเย็นมาก
เออเหมือนว่า
น้ำแร่เหมือนน้ำรสชาติไม่
เอาน้ำเปล่ามาเติม
ไม่บางรอบมันจะมีกลิ่นแบบน้ำหืนๆน่ะคลอรีน
เออเหมือนแบบตัว เออตัวถังตัวถังตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
กลิ่นถัง อันนี้ไม่มี
เบสมาเนี่ยเดี๋ยวจะ present ถังให้ดู
ฟ้าดิฟ้าเดี๋ยวตัวถัง
เฮ้ยพี่แต่มันน่าสนใจมากเลยนะ
พันร้อยฟ้าลองดูไอ้พี่บอกว่าตัวถังมันหนาด้วยนะใช่ไหมพี่โรสไอ้
พี่ฟ้า
ใช่
ถังไอ้ตัวถังน้ำอ่ะ
อันนี้คือมันเป็นถังแบบเล็กๆมันรัดใช่ป่ะแล้วตัวถังมันอะ
เรียบ
ข้างในมันจะเป็นถังใส
อืม
อันนี้คืออะไร
อ๋อเป็นถังใส่เหรออ๋อแต่อันนี้ใส่อันนี้ไว้
ใช่ ใช่แล้วเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ เฮ้ยพี่อะไรเนี่ย เอา
พี่โน้ต
เอาดี
เปิดออกมาก็จะแบบพึ่ม
พี่
ๆอุ้ยเมื่อกี้จริงจริงจริงๆวะเนี่ย
จริง
เอา เอาเรากินไปได้ไงอะเฮ้ยอ้วกไม่ออก
ผมกินไปแล้ว
ฟ้ากินหมดเลย
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
ผมว่าแล้วมันแปลก
จริง มีเมือกด้วยเบสดูดิ
ๆมันจะอ้วกมันก็
เอาดี
จริงพี่แล้วหนูกินหมดแก้วเลยนะ มีเมือกด้วยอ่ะ ขออ้วกหน่อยดิ
เสียงงำแล้วอ่ะ หาของปลอม
พี่เอาดี
ของปลอมอะไรแล้วมันเดินได้นะ
กบบังคับก็เมื่อกี้มีนาบังคับจอยอยู่เลย
แกล้ง
ก็วุ้นมะพร้าวแก้วที่มีเมือกไอ้ฟ้า
เฮ้ยเฉลยเฉลยจริงๆแล้วอ่ะมันคือน้ำเปล่าเฉยๆอยู่ข้างในอันนี้แยกกัน
ไหนอ่ะ
ๆโอ้ย โล่งใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่น้ำ
น้ำมันน้ำมัน
เฮ้ยไม่ใช่น้ำจากฝามันแต
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก
พี่ไม่ต้องแก้ตัวหรอกน้ำฝามันก็รั่ว
ฝามันรั่ว
น้ำฝามันโดนน้ำอันนี้
อ๋อแล้วไปแต่
อันนั้นน้ำมันหยดลงไปนะ
ครับผม
จริงๆแล้วคือน้ำเปล่า
ใช่เป็นน้ำเมือกเมือกกบนี่แหละ
อ๋อน้ำเปล่าจากขวด
น้ำเปล่าจากกบน้ำเปล่าจากกบ
โอ้ที่หลังยังไม่มาว่าพี่โน้ตแล้ว
โอเคครับทุกคนก็
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
สำเร็จสำเร็จไป
subscribe ด้วยนะคะ เพราะว่าระฆังเนี่ยเขาแกล้งเราไว้เยอะมาก แล้วก็ส่วนเดอะเบสเนี่ยเราเพิ่งเปิดศึกเขาครั้งแรก ก็
ก็เอาคืนแล้วหรอก
ก็มาสิ
เฮ้ย
ยังไม่เคยเจอเดอะเบสเลย
พูดเองนะ
ก็แค่กบ
พูดเองนะ
อย่าได้เหยียบนะบ้านระฆังเรายังไม่เคยเจอเดอะเบสแกล้ง
อย่าไปบ้านเรานะเบสบอกดิ
นี่ทุกคนมันจะไปอะไรกับแค่กบกินให้ดูเลยเนี่ยผมกินไปแล้ว
เฮ้ย
แหม
เก่งจริงๆอย่างเงี้ย
น้ำกบ
เฮ้ยแต่เสียงในห้องน้ำเสียง
มันหยดลงมาไง
เก่งจริงเงี้ยเอาไปฝากไปกดไลค์ช่องระฆัง ช่องเดอะเบสช่องวิชูด้วยแล้วกันนะครับทุกคน
บ๊ายบาย
พบกันใหม่คลิปหน้าฮะ
รีวิว อันนี้เหรอ
โอ้ย
ยัง
ฟ้าแบ
หลุด กบหลุดกบหลุด
ยังนะ พี่นะพี่
นี่แกล้งโยนใส่ฟ้าเนี่ย
อย่า
กูว่ามันเอาโทรศัพท์เขาหัวกูแน่กู ก็กูว่าอย่างนี้แน่เลย
โน้ตอย่าทำแฟน
ฟ้าไม่โดนฟ้าไม่โดนผมเลยนะ
เหลือตัวนี้
ไม่ได้บอกนู่น
ไหนอะ
เออเดี๋ยวเขาไม่มาบ้านเรานะ ไอเบส
ไม่มีอะไร
กระเป๋าพี่
นี่ไหลกู เมื่อกี้ก็กลัวนะแต่เย็นๆแล้วอะทำอะไรไม่ได้อะต้องนิ่งไว้ก่อน
เฮ้ยตัวหนึ่งอ่ะ